สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจน้องกาย
ตอนนี้นะคะ พวกเรา3คนก็ยังอยู่กันที่ Hong Kong Disneyland ค่ะ
ค่ะอยู่ที่โรงแรม
ที่โรงแรม Disney Explorer Lodge กันค่ะ
เย็นนี้ค่ะเขามีเวิร์กช็อปค่ะ
ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่า
เป็นกิจกรรมนะคะ
โรงแรมเนี้ยมีกิจกรรมสำหรับเด็กเยอะมากแทบจะตลอดเวลาเลย
ซึ่ งตอนนี้เราไม่รู้นะคะว่าเขาจะทำอะไรด้วยซ้ำแต่เราไปยืนต่อคิวไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วนี่เด็กๆต่อ
<laughs> เนี่ยนี่ก็ยังเขาบอกว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะคะเล่นอะไรก็สักอย่าง
คือมันเหมือนมีของเราเด็กๆตื่นกัน
ดีไหม หุยมีชนเผ่าค่ะ ชนเผ่าค่ะอ่ะ ใส่หมวกค่ะใครเอาเดินหน้ามาเลยค่ะใครเอาคะ
ป๊าป๊าแต่เราแอบส่องก่อน
อ๋อ
ข้างในเนี่ย
อะไรฮะข้างในฮะข้างในโอ้มีอะไรฮะ
มันเขามีเหมือนจะเล่นเขาเรียกไงรอบกองไฟ
โอ้เล่นอะไรฮะ หมอนซ่อนผ้าค่ะเล่นหมอนซ่อนผ้าใช่ไหมครับหม่าม้า
เข้าไปไง ใช่ใช่
ใช่อีกโอ้ยไม่ใช่
ใช่ใช่
อุ้ยเอาโอ้ได้หมวกค่ะโอ้ หมวกชนเผ่าค่ะ
อ๋อ
กายตอนนี้ง่วงๆนิดหน่อยฮะตื่นแต่เช้าแล้วค่ะวันนี้เหนื่อยทั้งวัน
แต่เช้าวันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตี 4
เหนื่อยทั้งวันนิดนึงค่ะ พร้อมไหมคะ ฮะพร้อมเหรอฮะ เกรซพร้อมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรค่ะ
เขาให้ทำอะไร
มาแล้วค่ะ
เขาให้เด็กๆเข้ามากันแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะโอ้
เขาจะดูเขาจะเล่น
มาที่ล้อมวงกองไฟเลยเหรอฮะโอ้
คือเด็กคนไหนเคยเข้าค่ายบ้างคะ
อ๋อยังไงคะ
ถ้าเข้าค่ายเราจะได้บรรยากาศเล่นรอบกองไฟอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อาจจะมีการแสดงหรืออะไรสักอย่าง แล้วเขามีกองไม้ด้วยวันนี้ไม่รู้ให้ทำ
อ๋ออย่างเงี้ยโอ้เนี่ยทำอะไรฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะทำอะไร
知道我们现在要做什么吗？ We need to learn how to dance. Round dance, okay? 首先呢，我们就会学怎么去跳
เขาพูดว่าไงครับหม่าม้าคะ
小野人的舞步，可以吗
เสียงมันก้องมากเลยค่ะ ฟังไม่ได้ยินค่ะ
？Okay, just follow me the step, okay? Okay, so
เขาบอกว่า step แรก
เด็กๆทำอะไร คุณน้ำประทัดท่าค่ะโอ้ยนี่เด็กๆรู้เลย ค่ะ
Lion King ใช่ไหมคะ
Lion King ค่ะ
现在一起做，你们就要跟着我一起做了。It means no worry, shake your hand. Means no worry. And open your hand for the rest of your day. Once again, it's our problem free. Philosophy. Hakuna Matata, and then finally you do a pose. At the end, you for the wonderful phrase. Once again, Hakuna Matata. Ain't no
<laughs> นี่อายุกี่ขวบคะคนนี้
10 ขวบ
10 ขวบอ่ะ10 บวก 4 10
ครับ
<laughs> โพส
Yeah, very good job. Give yourself a big
เข่าหัวแง่แง่แง่
<laughs>
เด็กไทยสองคน
ยังง่วงอยู่ยังง่วงอยู่
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นช่วยปลุกหน่อยช่วยปลุกหน่อย เขานั่งรอบกองไฟแล้วเหรอคะมาม่าค่ะ ฮะ เขาจะทำอะไรกันฮะมาม่าคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้ค่ะ ให้ก่อกองไฟเหรอคะโอ้ โอ้ฝึกทำค่ะโอ้จะได้ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่ามันดูเหมือนง่ายนะแต่มันก็ต้องใช้ใช่ค่ะ
มันต้องหัด แต่มันต้องใช้สมดุลนะฮะ สมดุลนะฮะโอ
และเด็ก้ก็จะต้องลองผิดลองถูกคิดเอาเองก็จะต้อง
โอ้โห โห
ถ่ายมีเรียนรู้เรื่องการถ่ายน้ำหนัก
โอ้ โอเคค่ะ น่าสนใจนะดูซิว่าจะได้ไหมคะ ตอนนี้ฮะเด็กๆฮะ กำลังช่วยกัน ก่อกองไฟกันนะฮะกิจกรรมนี้ก็สร้างสรรค์ดีนะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่า ยังไงอ่ะน้องกายมีผู้ช่วยด้วย <laughs> มีผู้ช่วยด้วยน้องกายทำได้ไหมคะ น้องกายก็ทำได้ดีนะฮะโอ้โถน้องเกรซเป็นไงฮะน้องเกรซทำเองป่ะคะเนี่ย ฮะ <laughs> มาม่าช่วยทำใช่ไหมคะมาม่าปล่อยเด็กทำพอแล้ว อ้าวของกายพังอะ <laughs> ของกายพังซะแล้ว
ไปฝั่งนี้ถ้าตรงนี้มัน
มันยากเหมือนกันเนาะเสร็จแล้วค่ะ
No, you have a stove now, but
ตอนนี้ถึงนาทีที่ต้องเอาผลไม้ปิ้ง
ให้วางเลยเหรอ
วางเลยต้องสตรองเกอร์พอด้วย ดูซิจะพังไหม พังไหม <laughs> เป็นไง ของกายเป็นไง เดี๋ยวกายจะเสร็จแล้วนะ ฮะ โอ้ของเกสเป็นไงฮะของเกส น้องเกสหนูทำได้เหรอ ฮะ โอ้ปิ้งได้เหรอฮะเขามันต้องแข็งแรงระดับหนึ่งนะ ไม่งั้นน่ะมันก็จะพังทลายมา มันไม่มีแง่งก็วางเมื่อกี้วางได้แล้วค่ะวางสองอันได้ไหมฮะ วางสองอันก็ไม่ได้ด้วยเอานี่ของกายทำได้แล้วค่ะนี่โอ้กายเก่งจังเลย กาย โอ้ยของเกสอะฮะ เกสก็ทำได้ค่ะโอ้ ดีนะอย่างนี้ได้เรียนรู้เรื่องสมดุลด้วยนะฮะ
สมดุลใช่ค่ะ
ดูของกายดิของกายดิ ปิ้งไปนั่งอื้อไปน่ะฮะ โอ้เด็กๆทุกคนทำได้หมดเลยฮะ เป็นไงฮะมันมีความยากขึ้นไปอีกนะโอ้ โอ้ ฮะตอนนี้มันต้องมีกี่ชิ้นแล้วคะเกสฮะ ฮะตอนนี้กี่ชิ้นแล้วคะ
So you learn how to cook and how to
ฮะ ดูสิโอ้โหกี่อันละ
right?
ของกาย โอ้กายก็ได้นะคะ โอ้โหกี่ชิ้นครับกาย กี่ชิ้นละ ฮะไหนนับกันดิ ฮะกี่ชิ้นแล้วเนี่ย โอ้เยอะมากเลยนะของเกส เกสก็ทำได้เหมือนกันนะ
Today, very good job, guys. See you go. It's very strong because you can put so many fruit on it. Very
ตอนนี้รางวัลเนี่ย ไปเร็วดิไปดิเข้าไปเอารางวัลเลย กาย เอาไหนเลือกเลยค่ะ เลือกเลยเลือกเลย โอ้กายได้อะไรมาฮะกายขอดูหน่อยฮะ โอ้ได้สติกเกอร์เหรอ เจ๊เป็นไงได้อะไรมาขอโชว์หน่อยแล้ว
จะได้กี่อัน
โอ้ยได้โอ้ไอ้นี่ ดีไหมฮะสนุกไหมฮะเกส ฮะสนุกเหรอ <laughs> ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเกาหัวแก้ กายทำได้เหรอฮะ ก็เป็นอันจบกิจกรรมนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะได้รางวัลติดไม้ติดมือค่ะ
เป็นสติกเกอร์เนาะแค่นี้คือเด็กๆก็ดีใจแล้วอ่ะ
สนุกเนาะสนุกเนาะ <laughs> เกาหัวแก้ๆยังเกาอยู่อ่ะวันนี้ลาก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ แก
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย